สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำจันเด้อจ้า มื้อนี้ได้ปลาร้า ได้ปลาแดก อีแม่ฝากมาแต่บ้าน กินข้าวกับอิหยังก็บ่แซ่บ คือจั่งกินกับปลาแดก คันมีปลาแดกนี่ โอ้ย แซ่บหลาย พุ้นนะ ปลาแดก ทอดเอง ทอดเองก็สิใหม่ๆ แหน่ ปกติก็บ่ค่อยเข้าครัวปานใด ซื้อกินอย่างเดียว ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า เพราะว่าใส่มือกินบ่แซ่บ อู้ย เสียงนก เสียงนกปานอยู่บ้านเฮาเนาะ แซ่บ กินอิหยังก็บ่แซ่บ คือจั่งกินปลาแดก ถามว่าผู้สาวกินข้าวกับหยังวะติ ปลาแดก ปลาแดกพี่น้อง อันนี้ก็อีแม่ฝากมาด้วยนะ หน่อไม้ มีหยังก็อยากให้ลูกได้กิน ฝากมา ฝากมาแล้วคันบ่ไปเอา คันเอาไปเอาช้านี่ก็เครียดเด้ เครียดว่าเฮาบ่สนใจ แซ่บ ปลาร้า ปลาร้าของป้า เขาเจ้าเฮ็ดขาย เฮ็ดเอง บ่เค็มเด้พี่น้อง บ่เค็ม พอดี ปลาร้าปลานิล เสียงนกนะ ปานอยู่บ้านเฮา กินข้าวไปนำ ฟังเสียงนกไปนำ อ้าย แต่ว่าบีบบักนาวใส่จักหน่อยพอดีพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะ บีบบ่บีบ หน่อไม้ก็อ่อน ทอดเมื่อกี้เลยเด้อนี่ ผู้ใดอยากอุดหนุนไปอุดหนุนลาวได้เด้อจ้า ไปอุดหนุนลาวได้ ลาวขายอยู่ตลาดแลง ตลาดแลงบัวใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ปลาร้าปลานิล ขออนุญาตใส่มือเด้อ อาจจะกินบ่เรียบร้อยปานใด แต่ว่าคันบ่ใส่มือก็บ่แซ่บ นกก็หลายหลาย เสียงฮ้องอยู่ว่าซั่น มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวก็แฮ่งจะเข้ากันกว่านี้ ข้าวเจ้าก็ได้ ผู้ใดอยากได้ปลาร้าไปซิมเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองเด้ เฮ็ดเอง คือกินคำใหญ่แท้ มันบ่เค็มหรือว่าซั่น พอดี บ่เค็ม นัว หน่อไม้อีแม่ฝากมาให้ แกะเนี่ย เอายัง พอละ บ่ยาวปานนั้นดอก